โชว์เขานี่ได้ความเข้มแข็งและเด็ดขาดนะ แล้วก็ดูดุดันหนักแน่นนะนะฮะจะได้หรือไม่ได้ต้องเกินห้าสิบคะแนนนะครับเชิญลงคะแนนครับ
ความพร้อมเพรียงนี่โอ้โหเป๊ะเป๊ะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับผมชอบให้ครับ
แข็งแรงมากให้เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายอะค่ะ
ก็เป็นงานสร้างสรรค์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนค่ะก็ให้ค่ะ
คงต้องให้นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมของพี่ตั๊กด้วยนะครับ
ค่ะให้ค่ะเพราะว่าดูจากการแสดงเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่ามันสะกดแบบสะกดทุกคนที่ชมแล้วก็ดูรู้สึกว่ามีความสามารถมากแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนแน่ๆค่ะ
เขาฝึกฝนกันอะไรกันรู้สึกว่ามันดีแล้วก็สมควรให้เขาฮะ
ให้ครับเพราะพี่เขาเจ๋งนี่ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าพี่เขาสุดยอดค่ะ
ให้ค่ะพี่เขาแข็งแรงมากเลยค่ะ
คะแนนของกลุ่มองศาศิลป์นะครับต้องทำให้ได้เกินกว่าห้าสิบคะแนนนะฮะคะแนนที่พวกเขาทำได้นะครับคือ หนึ่งร้อยคะแนนครับ เรียกว่าชื่นชมนะชื่นชมในความสามารถนะฮะแล้วก็ความพร้อมเพรียงด้วยใช่วันนี้สิ่งที่เขาขอมานะครับได้ถึงหนึ่งร้อยคะแนนนะฮะโน้ตบุ๊กครับ อ่านี่มอบให้คุณตั๊กไว้เลยขอบคุณครับ หัวหน้าไว้เลยหัวหน้าไว้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณตั๊กด้วยแล้วก็องศาศิลป์ด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้โหน้องๆสาวๆก็ชอบกันมากเลย
ครับสาวๆเยอะก็เลยชอบหนุ่มๆ
แต่ผมว่าเป็นการแสดงที่น่าประทับใจมากกว่าเหมือนอย่างที่คุณท็อปว่าเมื่อสักครู่นี้
ครับ